สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aun bannok ทั้งทุกคนเนาะ พบพอกันยาม วันหยุดยาวเนาะ เพราะว่ายังบ่ทันได้ไปเฮ็ดงานอยู่
เราทำไงนะ แกตัวนั้น
เพราะว่าหยุด ศุกร์เสาร์อาทิตย์ วันจันทร์อีกเนาะ หยุดยาวสี่มื้อ มื้อนี้พักจากตัดหญ้าอ๋อมื้อนี้ก็ได้ตัดหญ้าคือเก่านะทุกคนแต่ว่า มีตัดหญ้ากับ วางท่อระบบ ท่อน้ำนั่นแหละกับย้ายปั๊มน้ำย้ายใด ท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้ง ท่อส้วมว่างท่อส้วมแล้วเนาะเพราะว่าส้วมเพิ่นยังบ่ได้ใช้งาน เพราะว่าเป็นวางวางระบบท่อน้ำ บ้านนอกดาวเนาะ พอชักโครกเพิ่นติดไว้เรียบร้อยเบิดแล้วเหลือแต่เดินท่อ
เราต้องขาไปพร้อมกัน
หืม
เขาเที่ยงก็เขาเสาเลย
อิหยังติดปากเขาเนี่ย
อืม เนื้อเห็นนะนะ ไม่เห็นบักม่วงแค่
มื้อนี้ชวนพ่อกับอ้ายแล้วมา พักจากเฮ็ดงานเวียกอยู่บ้าน มารับจอบ รับจอบสัก สามคนก็น่าจะแล้วเร็วเนาะทุกคนเนาะ แต่ตอนนี้ ก็สิเที่ยงแล้วพากันไปซื้อของเพิ่งมาเนาะไปซื้อท่อ พี วี ซี ท่อหยังนั่นแหละ
เป็นเงินเก่าอ่ะ
บ่ได้ถ่ายทุกคนเด้อสิ
เงินเก่า
เอาเอาถิ่มไว้หลังรถอะยังสิไป
ไม่ยังหอมอยู่ยังแล้ว
ถ่ายให้เบิ่งเนาะทุกคนเนาะ
มีคน นี่กันหน่อย
หาแนวเฮ็ด พอได้ค่าน้ำปูน้ำปลาทุกคน ห้าบาทสิบบาทตื่มกัน แวะซื้อลาบไก่
อุ้ย
ลาบไก่คือเป็นแนวคือน้ำลายเด้อบ่ล่ะ ลาบไก่กับตำบักหุ่งกินแบบลูกทุ่งนี่แหละ เฮามาเฮ็ดเวียกอยู่หม้องร้านกาแฟที่เราเคยมาตัดหญ้านั่นแหละทุกคนเนาะ ร้านกาแฟเมเนเจอร์ที่ได้หลายคลิปเฮาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนั่นแหละ แต่ว่าหญ้าหม้องนี้เพิ่นยาวก็จะเอิ้นมาตัดบ่ช่วง นี้ตัดไปโดนเติบแล้วเป็นเดือนแล้วนะ ช่วงนี้มันเข้าหน้าฝนหญ้ามันก็สิเริ่มยาวหลายบัดนี้ ใครอยากตัดก็บอกเด้อทุกคนเนาะบริการ ตัดพร้อมใส่ปุ๋ยให้ฟรีก็ได้เนาะ ช่วงนี้หน้าฝนมันสิยาวแหน่หญ้าไปทุกคนกินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้ เป็นแต่ได้กลับบ้านง่ายอยู่นะมันสิ หรือสี่ห้าโมงแลงบ่ จากว่าสิกลับบ่ายสาม
อยากให้ อยากให้ใครอยู่
ไปซื้อของก็ฮอดเที่ยงเลยเด้ ไปซื้อของก็เกือบเที่ยงเนาะออกมาก็ สิบโมงแล้ว พอเรามารับจอบรับจ้างสิเราก็เรามาเฮ็ดยามใดก็ได้เนาะเพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดรายวันเด้เราเหมาเอาโลด ไปทุกคนกินข้าวกินน้ำก่อนมื้อนี้ ตำบักหุ่ง ไปไปละเทิงเนาะ มันก็บ่แซ่บคือตำเองบ่ได้เนาะ นะ
กินหาข้าวหอมเลยอ่ะ
กิน กินเพื่ออยู่ทุกคนเนาะ ข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงมาร่วมกัน ค่อยๆ มันข้าวกินน้ำกันมัน มาทุกคนเนาะหลังจากเรากินข้าวเรียบร้อยแล้ว นี่แหละร้านกาแฟหม้องเก่าเรานี่แหละทุกคนเนาะ หม้องที่เรามาเฮ็ด ฝังเอาท่อลงนั่นแหละ หม้องตัดหญ้านั่นแหละมากับรถคู่ใจคือเก่า โอ้ เบียกเราสิเป็นย้ายถังน้ำ โอ้ กับตัดหญ้านี่แหละ ท่อไปซื้อมาบ่หันเนาะ อู้ พอขี่รถกระบะมาพอดี นี่แหละท่อที่เราไปซื้อมาบ่หัน ท่อก็หลายขนาดอยู่เนาะ เข็นรถสุกไปตัดหญ้า นี่แหละวางท่อระบายน้ำ ท่อส้วม บ้านหลังนี้เนาะ บ้านนอกดาว เนี่ย
ทำอันเขาไป ตัดไฟตัวนี้นะ เดี๋ยวว่าไฟตัวนี้ ตัดไฟ ของเนี่ย
จะโทรหาเราก่อนแล้วออกบ้านบ่ โทรหาเราให้ก่อน
ได้ได้ทั้งหมดเลยบนตัดไฟบ่ได้
นี่แหละต่อท่อระบายน้ำท่อส้วมท่อน้ำดีเนาะท่อน้ำทิ้ง ที่เรามาขุด ฝังมื้อนั้น โทรหาเจ้าของบ้านเพิ่นก่อนเด้อ ใหญ่ทางน้ำใหญ่มาผีทุกคนใหญ่มานี่
รู้ตัวทางมันที่หลัง
เอาจากผีมา ใหญ่ใดเดินระบบน้ำใหม่ ไปเหือนหน่อยนำ
ต้องเอาที่หลังตัวนี้ ไหน บ่ได้ดิ ก็คือเปิดน้ำบ่เบิดนี่ได้ทำงานทันทีเลยดิ เออ คือต้องตัดระบบไฟออก บ่ให้มาปั๊มมันทำงาน จะมาให้ปิดจุกไว้ก่อนนะ
จะโทรหา
ถ้าปิดจุกตัวก็เปิดนี่แหละ
ต้องดันไปข้างหน้านะไล่
เอา
ลงเลยป่ะ
เอาเลย ฮะ เอา ให้ยังไง
เอาไปจับเดียว
เอา
อีกสอง
ได้มันได้อยู่เลยพ่อเนาะ พ่อพ่อดันทั้งนั้นไว้เออ พ่อมันหามันก็อยู่กลาง
จับ
เอาบ่เอา เอาบ่เอา มันเหี้ยอันนั้นลอย เดี๋ยวอันนั้นเลยใส่หมูเลยก็ใส่อันรวมเลย
อยู่บ้านอยู่บ้านกับเนี่ยเลยนะ
เจ้าตักก่อน เอ้ยตั้งอะไรเลย โอ้ย สามงานแบบงามเลยนวลอุหูบเลยแล้วว่าหาแต่ได้มันเอาหาแต่ได้ฮอนอยากอยู่
มันจะหาแนวตักให้ งานเขา ใส่เต็ม ทั้งอยู่ทุกคนคุณ ใส่ เต็มบางอย่างคุณ คุณใส่ละเอียดใส่มาจากบาดาล บ่บามันใส่น้ำบาดาล หาแนวตักเลยมัน
ว่าว่าแต่ขวดออกว่าแต่ขวดออกอันนี้ที่แดงเอาไว้มันมีหัวฉีดอันนั้นอยู่บน หัวฉีดแดงดัน เปิดก๊อกตัวนั้นฉีดทางออกเลย มันมาขวดนี้ทั้งหนามันก็ คอยหลัง
โอ้ยโยกโยกไปทางไหนอะไรอยู่บ้างนี่
ได้ แต่ว่าขอว่าแต่สายอยู่ในหันอัน เขาสไลด์ตัวนี้กลับลงไปเพราะมันบนน้าแข็งมันสีดูบลงเลยนะ
เอาทุกคนเนาะ หลังจากเอาถังไปล้างนะ ล้างทรายพร้อมอันนี้
มันสิอยู่ทางไหนตัว
ย้ายมาผีบัดนี้
ตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้สวยไหม
นั่นได้ตัวหนึ่ง
ใส่ตัวนี้เอาว่าไง
นี่ตัวหนึ่งเนาะ ย้ายถังเดินเดินระบบน้ำใหม่
ตัวนี้
ตัดหญ้าหน่อยหนึ่งเนาะมันว่าทันแล้ว คุมย้ายถังถังมัน มีทรายข้างในหลายเนาะ
บ่ได้แล้วเนาะไว้เท่านี้ละเออ
เพิ่งเอาออก
เอา เอาตัวนั้นมาใส่ที่หลังตัวนี้ ตัวนี้เขาได้หลาย ตัวลูกหมุนออกนี่ตัวตัวโค้ยมันนี่ไหมนี่
อากาศก็เอาเอาทุกคนเนาะ
เฮ้ย เอาไปใส่ตัวนี้
ย้ายจากตรงนี้ออกไปข้างนอกเนาะทุกคนเนาะ
ว่าจะเอาหลับขาวอ่ะ
มันเกิดจะไม่
ย้ายทั้งติดตั้งเดินท่อระบายน้ำ เดินท่อระบายน้ำใหม่กับ ต่อท่อน้ำดีไป
ตัวนี้แล้วก็ได้ป่ะ สกัดเอาบ่เอาจำ
บ้านหลังนอกดาวน์นำเนาะแล้วก็
เนาะ
ต่อระบบท่อส้วม
ตัวนั้นก็อันนี้ด้วย
ห้องน้ำ
ฮะ
เพราะว่าเพิ่นยังบ่ได้ใช้งานแต่ห้องน้ำแล้วเบิดเลย ไปติดตั้งก๊อกติดตั้ง
นี่เป็นท่อเขาบ้าน
ให้เข้าห้องน้ำต่อท่อจากชักโครกลง
เขาบ้านก็คือต่อ ตัวท่อสี่หุ่น
หลุมนั่นแหละทุกคนเนาะ หลุมบ่อพัก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เจ้าไทยทุกคนเบิ่งเป็นช่วงเป็นช่วงเอาเนาะ มันก็เฮ็ดเวียกไปนำทายไปนำ ซื้อยัง
แต่ที่เราอยาก
เพื่อนมาครบอีก
คิดว่าสิขาดของงอคิดว่านะ
ผมเอามาเผื่อเอามาเอามาแต่ทอตรงไว้เนาะ
บ่ของงอสี่หุ่น ว่าหยิบมาแค่สองตัวเองของงอหยิบมาหลาย ว่าของว่าใส่แต่ทางไหนเนาะกดตัวห้าเนี่ยมันหนมันบ่หนมันทอหกหุ่นมันกันที่บานในวันเลยมันอันนี้ อายุมาสองตัวหรือสาม
กำลังประกอบสิเป็นรูปเป็นร่างแล้วทุกคน ฝังท่อ จอลงไปหิมปูนนี่แหละใส่บาทหน่อยพุ่น
สาม
มองนี้ตัดหญ้าแล้วเบิดละ เดี๋ยวตะขอบตรงนี้น้อยหนึ่ง
พอดีพอดีจะออกไปเอาอันนั้นก็ถ้ามันบ่พอก็จังซื้อเขามาขายเนาะ
กับตัวนี้
อ่า
กับตัดหญ้ามองนี้เนาะเอาซื้อของงอนเนาะ
เนี่ย
เจ้าคน
สี่หุ่นเดี๋ยวเบิ่ง
ของงอนในถุงเงินนี่ผมมีนะมันบอกว่า
ฉันมีสี่หุ่นกับเอามานำเลย คิดว่าจะ
โอ้ของงอนได้สามทางมาอยู่เงินมา
คิดว่าขาดว่าสิขาดสี่หุ่นน่ะ พอเราเอามาใส่ตัวนี้
เดี๋ยวบางอยู่เงินเห็นแบบแบบนี้ว่ามีแต่สามทางสี่คนเลย เขามองมันเห็นแบบแบบมันมีอยู่
ถ้าอยู่ได้เอาอันนี้มานำ
เอาอย่างครับ
เตียบพันละลาดฟาดเตียบพัน ฉีดกันฉีด
กำลังเทสระบบน้ำทุกคน ง่ายเดี๋ยวว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวสอนมาอีกเจ้า
ปกติครับพี่อัน
น้อยๆน้อยๆน้อยๆนะครับ
เจ้าของมา
กินร้ายขนาดได้หันขนาด
เจ้าของมาเพิ่นเอาน้ำกินกอกเลย <laughs> ผมยกมาเลย ตั้งเทระบบน้ำ
เปิดแล้ว
ก็เหลือตัดหญ้าอีกนิดอีกนิดนึงทุกคน
ออกไหม ทำงานอยู่
จะสิเก็บกวาดให้เพิ่นเหลือซ้ำนี่แหละนี่ ไปหาเนี่ยเนาะ
ออกไหมล่ะ
พอหุ่นเขาตัดแล้วเบิดเลย
ฮะ เรามาอยู่ น้ำ
ไหลน้ำยังบ่ยังบ่เต็มสาย เทระบบน้ำ ก็ไปเทระบบ อยู่บ้านนอกดาวอีกเนาะระบบน้ำน้ำดีน้ำทิ้งลองชักโครกกันแหละ ตัวทุกคนหาตัดหญ้าอีกก่อนบัดนี้ ให้มันแล้วเนาะมันก็แล่นซื้อของกลับไปกลับมาแต่ว่ามัน
ไม่มีหรอก
ตอนนี้ก็ห้าโมงแลงเลย
หมดแล้วออกหมดแล้วในถัง
เพอเฮาก็มาเฮ็ดตอนเริ่มงานตอนเที่ยงเนาะไปซื้อของตั้งแต่สิบโมง กว่าสิแล้วก็
ดินนั่นกองหมดเลยนะ
กว่าสิได้เฮ็ดก็เที่ยง ตอนนี้ก็ห้าโมงแลงแล้วเนาะ มันเป็นงานบ่ได้ใช้แรงหรอกทุกคนมันเป็นงาน
ปลามาถึงหมอ
คือเมื่อกี้
ก็ต้องถนนนะ
น้ำมันบ่เข้าบ่บ่ไหลจังซี้เราต้องไล่น้ำไล่ใดใหม่เนาะเพราะเราเคลื่อนย้าย
และการคิดก่อน
มันเป็นงานปวดหัวหน่อยหนึ่ง งานบ่ได้ใช้แรงหลายใช้แรงหลายแต่ตัดหญ้านี่แหละ พอทุกคนตัดให้มันแล้ว เหลือเก็บงานเนาะ ค่ำพอดีเลยนะ
มาท่าน้ำมาท่าน้ำเขาเดี๋ยวมันคือดังหยิ่มดีเลยวะ
ตะเวนสิตกดินเลย
งานน้ำมาถึงคือตีดีตีดีอยู่
มาหันน้ำบ่ ไล่น้ำบ่ทันได้ มันไล่น้ำได้แต่ยิ้มเลยแหละทุกคน
เอาให้ทางของมา
ไปหาตัดหญ้าก่อนทุกคน ไป
ยังยัง
มาทุกคนเนาะ ตอนนี้ตัดภาพ มาอยู่บ้านแล้วทุกคนเนาะ ถ่ายแล้วแต่เราลืมถ่ายเนาะทุกคนเนาะเพราะมันเฮ็ดจนมืดเนาะประมาณ
บ่เห็นหุ่ง
หกโมงกว่าเกือบทุ่มหนึ่งพุ่นแหละ
อืม
เกือบเจ็ดโมงตอนกลางคืนเนาะ เพราะเราเฮ็ดเริ่มเฮ็ดสวยเด้ ลงมือก็ประมาณเที่ยง จนสิบสองโมงเนาะ มันไปต่อ ก๊อกต่อชักโครกในห้องน้ำก็โดนเติบเนาะทุกคนเนาะมันงานบ่เหมือนมันงานจุกจิก งานปวดหัว ตัดหญ้า แอมน้อยหนึ่งเนาะทุกคนพอก็ออกเมื่อแล้ว พอมาแวะเอาตัดหญ้าแถวบาทข้าวหนึ่งเนาะ
อืมยายเห็นหัว
พอก็บ่ายแล้วออกเมื่อเลย สว่างก็นอนอยู่เรือนเบิดมื้อวันหยุดเพิ่น
บ่ได้ไปไสเลย
ป่วยบ่
เป็นหวัด <laughs> โอ๊ย จั่งใดจั่งเป็นหวัดดุแท้พี่น้องเอ๋ย อีหลีเด้อ สังเกตเบิ่ง เป็นหวัดเกือบซุเดือนเลย
เป็นหวัดดูโพดเพิ่น
อีหลี ยังงงเจ้าของคือกันว่าเป็นหยัง
เมียก็เป็นหวัด ดูแรงช่วงนี้เนาะ อากาศมันร้อนเนาะถูกแดดไปเข้าแอร์จั่งซี้ ร้อนอ้าว
มาเด้อค่ะ กินก๋วยเตี๋ยว กินผู้เดียวเพราะว่าอันบ้านนอกกินมาแล้ว
ลืมถ่ายบ่เนาะเพิ่นเลี้ยงข้าวพร้อมเนาะข้าว อยู่ร้านนั่นแหละร้านมันเป็นร้านกาแฟร้านขายข้าวพร้อมในตัว ถ่ายคลิป
บ่
เอาทุกคนเนาะ นี่แหละเป็น ถ่ายเป็นช่วงเป็นตอนอาจจะบ่เป็นเรื่องเป็นราวก็ขอโทษขออภัยเนาะทุกคนเนาะ เราถ่ายแบบ
บ่ได้ บ่ได้มีจังหวะถ่ายเบิดคลิป
ถ่ายแบบ ถ่ายหน่อยหนึ่งก็ไปเฮ็ดงานมันบ่มีเวลาถ่ายเนาะเพราะไปกันสามคน ฟ้าวเฮ็ดย้านมันค่ำนั่นแหละ แต่เราก็ ออกออกมาสวยคือว่านั่นแหละไปเฮ็ดงานสาย เรารับจ็อบเราไปยามใดก็ได้คือว่านั่นแหละทุกคนเนาะ มันก็เลยลากยาวคิดว่ามันสิแล้วเร็วเนาะ งานมันจุกจิกแล้วก็แก้นั่นแก้นี่เนาะ ก็เลยจนค่ำ พอทุกคนจั่งพ้อกันคลิปหน้าไผอยากจ้าง Aun bannok ก็จ้างได้เด้อ โซนอุบลโซนวารินงานทั่วไปงานตัดหญ้าตัดแต่งกิ่งนี่แหละทั่วไปเล็กๆน้อยๆไผอยากใช้บริการก็ติดต่อ Aun bannok ได้ อุบลวาริน พ้อกันคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ได้เงินเข้ากระเป๋ามื้อละ ห้าหกร้อยก็โอเคแล้วเข้าเรือนเนาะงานเสริม พอทุกคนพ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย